กดจะโยนแล้วกดไปคลิก โอ้
My blood pulses within you. No matter. It will only serve my victorious return.
อะไรอะเนี่ย
โอ้ยทำไมโดนน่ะ
No mercy for the weak. In my veins, the essence of true darkness.
มาแล้ว อุ้ย
ครับ
แม่งเอ้ยแดนไม่ได้
รีบ แดนออก อือหือ
No mercy for the weak.
โอ้โหโดนสองใบ โอ้โห
Run, little whelpling.
ตาย
<laughs>
เฮ้ยอะไรวะ
อย่างเร็วอะ แม่งเปิดมีดสองทีกูโดนสี่เล็บ ต้องรอดคนนึงอะ
โอ้ย
Feel the heartbeat of your doom.
โอ้ยมาแล้ว
โอ้โหโดนว่ะ แดนออกไอ้ โอ้โห โอ้โหแม่งโดนหน้าโดนหลัง ไม่รอดวันนิว
ไม่นะ
กลับไปใช้บัฟเก่าดีป่าวะเนี่ย กลับไปใช้
My
ได้
เซตเก่าดีป่าวะ
hunger.
ใครทนดูนะ
ไอ้เหี้ย
เออ
No mercy for the weak.
อืม
Vortex of blood where all things
อืม
ไปใช้เซตเก่ารู้สึกว่าจะได้ไอ้นี่กว่าเลย
end.
โหดขนาดนี้วะ นี่ยังไม่ล่างสองเลย เนี่ย
Fleeing will not save you. I am the ghost of your fears.
โอ้พาคลิกแล้ว
น่ะกินบัฟแล้วก็ไม่รอด
เร็วเร็ว
You are a shadow, an imitation.
เฮ้ยร่าง สอง
This is what it means to be king.
ร่างสองเลย
เห็นแล้ว ไม่เห็น
ไม่มีใครอยู่แล้ว
Fall like so many others.
ไม่มีใครอยู่แล้ว
ยังเหลือใครอยู่นี่
ไม่เหลือเลย
Feel the bloodstorm's tide.
โอ้โหโอ้
Flee from your inevitable demise!
ให้คุณตีแก้ตัวอีกรอบเว้ย
ท่าอะไรอันนี้ท่าอะไรไม่รู้จัก
เดี๋ยวกลับไปเซตเดิมดีไหมเนี่ยโอ้โหชุดชุดก็ไม่ใช่เซตเดิมแล้วไม่ได้
Run, little whelpling.
เม็ด
<laughs>
เอออ๋อต้องอยู่ในวงนั่นเหรออ๋อต้องอยู่ในวงหัวใจโอเคเดี๋ยวเอาใหม่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ฮะ
ขอ
เอ๊ะทำไมพวกพี่หายไปกันเร็วจังเลยทำไมเหลือผมคนเดียว
ขอเซต แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โถแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเคพี่
ไอ้นั่นก่อนไม่ไม่ไม่มีบัฟแล้วนะเอาอัศอัศวินเอาไอ้นี่มาเดี๋ยวก่อนนะอืมสายฟ้าเอาไปใช้เซตเก่าดิกลับไปใช้เซตเก่าไปเฮ้ยโอ้โหอันติลืมไม่เป็นไรอันติใช้อันนี้ก็ได้
ก็เข้าไปตั้งข้างในก็ได้
ข้างในยังไม่สู้ก็ปรับได้ไม่ใช่เหรอพี่
An uninvited guest.
เฮ้ย
ไม่
Welcome to my realm of
มีเลือดให้เก็บด้วย
เม็ดเลือดผมยังอยู่เลย
eternal night. The scent of power, unmistakably mine.
เฮ้ยไอ้ตัวนั้นตี แรง
Thank you for returning it to me.
โอ้โห หลบอันติกูอีก
There is no escape from your fate.
โอ้ถือว่าโหดอยู่นะแต้มผมพลาดเยอะกว่าแต่ว่าโดนหนัก
อย่าอย่าอ่าแดดออกแดดออกไม่โดนกูแล้ว
There is no escape from your fate.
โอ้ยอือ มีร้อยกว่า
Kneel and die.
เตรียมเตรียมบิงนะ
แดดเก็บแดด
โเฮ้ยโดน โดนจับวะ
Save you.
โอ้โหโคตรไกลเลยแม่ง
แม่งไกลไกล
Feel the heartbeat of your doom.
เดี๋ยวนะ ไปกินกันดั้ม
อืม โอ้ยโอ้ย
มันดูตลกไปไหม
กันดั้มเหรอ
อ้าว
Grovel before your king.
เออ
You are a shadow,
ละ
an imitation.
เฮ้ยเฟสสองเฟสสอง
เฮ้ยอย่าบอกนะร่าง สอง
This is what it
ร่างสอง
ใช่
means to be king.
คิวพี่แรงจริงผมตีทีละสามร้อยอ่ะตีเกีย
Endless hatred.
ไปเบสไปตรงวงพี่ไปตรงวง
In the mist I will see.
พี่แตกแล้วรีบรีบรีบเก็บเลือดรีบเก็บเลือดเลือด
I drain the
ไม่ทัน
โอ้ยโอ้
อุ้ย
life of your flames.
โดนดูด
โดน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 
โดนดูดทุกคน โดนทุกคน
คนคน
โอ้โห
เลือดเลือด
ตีตีร่างแยกตีร่างแยก
Upward.
โอเคตายละ ไปไปช่วยเอ้ยของเลือดไปแล้ว ตีตีตี
เฮ้ย โอ้ยเลือดจะหมดไวเย้ย
อย่าอย่าเพิ่งอยู่ใกล้กัน พี่
Witness the might of the true immortal king.
ตีแตกแล้ว
โอ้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 
โอ้
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยตายแม่งเสือกแดดเข้าไป
No mercy for the
ผมก็แดดเข้ามาโอ้
ระวังระวัง
โอ้เต็มเต็มเลยอืม แม่งวิ่งเข้าหาเลยโอ้โอ้โอ้ย
Die for your king.
ไม่รอดเหลือแต่นิวแล้ว
อ่ะอยู่กับพี่
สู้
ดูจะดู เหลือแต่นิวแล้ว เหลือแต่นิวแล้วฮีโร่ของเรา
ๆเฮ้ยแต่เกือบแต่ถือว่าดีนะรอบเนี้ย damage ทำ damage ได้ดีกันเลย
ตายคนเดียวเหรอ ไหนแล้วแล้ว
The ground weeps angry tears.
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ไม่ทัน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ulti ulti
I am the immortal king.
เชื่อว่านิวจะทำได้
โอ้โหเหี้ย
เชื่อว่านิวจะทำได้โอ้ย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 
บ้าขนาดนี้ยอมก็ได้
My superiority eclipses all. This is the end!
โอ้โหโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
ไหวไหมเนี่ย
โห
เลือดเลือดเก็บเลือด <laughs> มองแล้วไม่เห็นแล้ว
เออ มืด
มาแล้วพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว
อีกนิดเดียวเดียว
Feel the Bloodstorm's tide!
เดียวทำได้ นิดเดียว เอ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
Impossible!
ชุบชุบชุบก่อนเผื่อมีร่างสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร่างสามมันอ่ะมันแปลก
จะบ้าเหรอ
ร่างสามอ่ะ
จริง
Defeated
ตกใจ
ดิ
by my own power.
<laughs> ยัง ยังยังยัง
ๆเกือบละ
There could be no other
โอ้โห
โอ้ยต้องให้ผมแบกอ่ะเนี่ย
way.
<laughs> อ่ะหนึ่งสองสามไปเลย
อ่ะหนึ่ง สองสาม
จบแล้ว
จบ โอ้โห ขนาดตายนี่ยังอลังการ
การจริงพี่
ไม่ได้อาวุธอะไรเลยล่ะ
เออ ไม่ drop อะไรเลยเหรอ
ดอบ
ดอกดอกไอ้สร้อยอะไรอยู่นะ
ดอบแต่มีคนแต่มีคนเก็บไว้ แต่มีคนเก็บไว้ไง
ฮะ
อ๋อผมได้อ่ะ
นี่ไงสร้อยผลึกวิญญาณใกล้สร้อยแดงไง
อะไรอ่ะ
สร้อยสร้อยแดงของแวมไพร์
ไฟแดงคืออะไรวะ
สร้อยแวมไพร์อ่ะอ่ะอันเนี้ยเอาไปเล่น
เอ้า ก็เราก็ทำได้แล้วอ่ะ
โอ้โหพี่ทำไมเหลือผมอยู่คนเดียวเนี่ยพี่พวกพี่หายเร็วมากเลย <laughs> นะดินแดนแห่งโลกตรงนี้
โอ้โห
กลับบ้าน
คือเสียงของเงานี่
เอาของ
สาร ครับบัดนี้ชะตากรรมของเดคูล่าได้ตกทอดถึงคุณแล้วจงออกไปนะออกไปยังผู้ชนะ <laughs> ออกไปยังผู้ชนะ <laughs>
ไปเดี๋ยวทำ
เออ
คือมันมันให้ว้ากลับบ้านได้เลยนี่พี่
ทำที่อะไรนะ ใช่ทำที่เก็บไอ้นี่ก่อน
An
แท่งเงินสี่
เอาชนะเดคูล่า
achievement for sure.
ยาโทนิกหนึ่ง แท่งเงินหมดอ่ะ
วาร์ปกลับมาแล้วครับ เนี่ย กลับไปใช้เซตเก่าอ่ะ ดีกว่าอีก
<laughs>
แม่งไปหาเงิน ไปหาไอ้สี